ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ
สวัสดีค่ะ ก็ดีใจนะคะที่เลือกเป็นครูนะคะ จากบรรจุครั้งแรกนี้ที่บ้านกวดวิทยาคารนะคะวันที่ 22 มิถุนายน 2525 นะคะ ที่บ้านครอบครัวเป็นครู พ่อเป็นครูแม่เป็นครูนะคะ แล้วในความคิดนั่นก็คือไม่ฉันจะไม่เป็นครูนะคะ พอจบม.ปลายเสร็จก็ไปเรียนต่อการเงินการธนาคาร เพื่อที่ว่าตัวเองจบมาแล้วนี่จะไปเป็นสาวธนาคารนะคะ ด้วยความที่ว่าไม่อยากเป็นครู แต่สุดท้ายแล้วพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยพี่สาวนะคะบอกว่ากลับมาสอบบรรจุการเงินนะคะ เรายังไม่ได้เป็นครูหรอกเราเป็นเจ้าหน้าที่การเงินนะคะแต่พอสุดท้ายแล้วมันต้องมาเรียนเพิ่ม พอมาเรียนเพิ่มเอ๊ะเราจะเรียนอะไรดี ก็มีเอกเดียวก็คือเอกแนะแนวที่มันใกล้เคียงกับเราที่สุดนะคะ ก็เลยไปเรียน เจ้าหน้าที่การเงินเต็มนะคะไม่มีตำแหน่งว่าง ก็เลยให้ ทำงานในครูแนะแนว ก็ต้องขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณโรงเรียนหนองกี่ที่ให้เราเป็นครูแนะแนวตั้งแต่บัดนั้นนะคะ ตั้งแต่ย้ายมานี่คือแบบ มีความสุขนะคะ ที่ได้อยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ ทั้งเพื่อนครูและก็พวก เด็กๆนะคะทำให้เรามีความสุข และคำว่าครูทำให้เรามีทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณหนองกี่พิทยาคม ขอบคุณเพื่อนครู ขอบคุณลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะที่ทำให้ ครูมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถามว่ารักแค่ไหน นับพื้นทรายท้องทะเลก็รู้ 38 ปี 4 เดือนกับ 14 วัน ในโรงเรียนหนองกี่พิทยาคมนะคะ จะบอกว่ามีความรักและความผูกพันโรงเรียนนี้มากนะคะถึงไม่ได้เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ แต่ก็รักโรงเรียนนี้เหมือนเป็นโรงเรียนของตัวเอง เพราะไม่เคยได้ย้ายไปไหนเลย เพราะอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ด้วยความรักและผูกพันกับทั้งครูและนักเรียนทั้งหลายนะคะเราก็ มีความสุขที่ครั้งที่ได้มาโรงเรียนนะได้สอนนักเรียน อาชีพอันแรกที่ จะทำคือจบมศ.5 นะคะก็คือไปสอบที่เดียวคือวิทยาลัยครูนะคะแล้วก็เอกคหกรรม ทีนี้เราก็เลยว่าอ่ะถ้าเป็นวิชาง่ายเราก็ ตั้งใจสอนแต่จริงๆแล้วพอเข้ามาแล้วมันก็เหมือนกับพอเป็นครูเนี่ยเราก็ได้ทำเกือบหลายๆอย่างนะคะก็ประสบการณ์จากโรงเรียนนี้ก็มีนะอยากจะบอกว่า รักและผูกพันและศรัทธากับอาชีพครูมากนะคะ ยังบอกตัวเองว่าเกิดกี่ชาติจะได้เป็นครูอีกเนี่ยขอกดเป็นครูสัก 3-4 ชาตินะคะ ขอบคุณนักเรียนขอบคุณคณะครูแล้วก็ ผู้ที่ support และคอยดูแลเราตลอดเวลาเพราะนั้นก็จะถึงเกษียณไปแล้วก็ยังเป็นครูอยู่เหมือนเดิมนะคะครูตุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบัวพันธ์ บุญเขื่อง นักการภารโรงโรงเรียนหนองกี่วิทยาคม บรรจุเมื่อปีพ.ศ. 2529 วันที่ 3 มีนา 2529 ครับ ตื่นเช้ามาผมจะคิดถึงโรงเรียนก่อนเลยครับ เพราะว่า ผมมีความผูกพันมาก ตื่นเช้าผมจะไม่คิดถึงที่ไหนก่อน คิดถึงแต่โรงเรียนครับ จนถึงบัดนี้ผมก็ มาถึงบ้านเลขที่ 60 แล้วผมก็มีความภาคภูมิใจ ผมจะไม่ลืมโรงเรียนหนองกี่วิทยาคมเลยครับ แล้วก็จะ กลับไปพักผ่อน แล้วก็ถ้ามีโอกาสผมจะกลับมารับใช้ โดยที่จะเป็นคนหนึ่งของที่ว่า ให้ถ้าโรงเรียนต้องการ ความช่วยเหลือหรือว่าตรงไหนผมจะกลับมารับใช้โรงเรียนของเรา ทุกครั้งที่ขอไปขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมนายจำเริญ พลสม เกิดที่26 กรกฎาคม 2504 ครับว่ามาจุตั้งแต่วันที่ 27 วันที่ 20 มิถุนายน 27 ครับ และผมรู้สึกดีใจที่ได้มาทำงานที่โรงเรียนครับ และ เพื่อนๆทุกคนก็ให้ความรักความเชื่อถือและ คณะครูอาจารย์ทุกท่านก็ ให้ความรักที่การทำงานครับ และก็ดีใจอีกหลายอย่างครับ แล้วก็มีร่วมงานทุกคนที่รู้จักดีกันดี ก็ช่วยเหลือกันมาตลอดครับ แค่นี้ครับขอบคุณครับ
บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำเก่าๆก็ยังงดงามไม่คลาย กระจ่างอยู่ข้างในเมื่อไรที่คิดขึ้นมา บางทียังคิดว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเคยหรือไม่ที่คิดเหมือนกัน คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วยังทบทวนถึงมัน สิ่งดีๆกับคืนและวันของฉันและเธอ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บ เอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความ
ครับสำหรับปีงบประมาณ 2564 มี ข้าราชการครูและบุคลากรของโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ถึงวาระครบเกษียณอายุราชการ จำนวน 4 รายครับ ประกอบด้วยคุณครูลักขณา เลาหศิริวงศ์ คุณครูวราภรณ์ พรรคถิน ช่างบัวพันธ์บุญเขื่อง และช่างจำเริญพลสม รับราชการ และอยู่จนถึงเกษียณอายุ หรือเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 20 เศษๆจนถึงอายุ 60 ปีนี่ นับว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ก็แสดงว่า ผู้ที่ เกษียณอายุราชการต้องมี ใจที่รักและก็ศรัทธาในอาชีพ ทั้งยังต้องมีจิตใจที่กว้างยอมรับระเบียบ วินัย เคารพในกติกาจรรยาบรรณครับ ในนามของผู้บริหารโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ขอแสดงความชื่นชมยินดี และก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับในคุณูปการที่ ทั้ง 4 ท่านได้ สร้างให้กับโรงเรียนหนองกี่พิทยาคมเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆที่ยังรับราชการอยู่ ขอให้ ทั้ง 4 ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความสุข สมหวัง ทุกประการ ที่สำคัญก็ขอให้มีอายุยืนยาว เป็นร่มโพร่มไทร เป็นปูชนียบุคคล ให้ลูกศิษย์ลูกหา ให้ลูกหลาน แล้วก็ให้น้องๆได้ เคารพกราบไหว้ แล้วก็ระลึกถึงตลอดไป ครับ
สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดไปครับ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะคะ
ขอให้ผู้เกษียณทุกท่านมีความสุขในชีวิตหลังเกษียณครับ
ขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยครับ
Hope you are happy every day. Bye.
Love you นะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ทั้งสองนะคะเป็นคนที่ดีและน่ารัก อย่างอาจารย์วราพรนะคะเขาเป็นคนที่ใจดี พอตอนเที่ยงก็จะมีเด็กๆเข้าไปหา ไปกินน้ำหวานไปกินขนม ซึ่งอาจารย์เขาก็จะเตรียมไว้ให้เด็ก เด็กก็จะเข้ามาเล่นมาพูดคุยจะปรึกษาหารือได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ใจดีกับน้องๆครูในโรงเรียนค่ะ ส่วนพี่แอล เขาสอนในแนวอยู่แล้วเขาก็จะเข้าใจเด็ก เขาจะให้คำปรึกษาเด็กเกี่ยวกับเรื่องเรียนต่อหรือความประพฤติได้ดีมาก แล้วกับพวกน้องๆ อย่างเช่นพวกดิฉันทั้งหลายครูในโรงเรียนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใจดีเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนได้ และก็พะโลงพันธ์กับน้าจำเริญ เขาก็เป็นคนที่ขยันมาแต่เช้ามาเรียนแต่เช้าเลย แล้วก็เวลาเรามีปัญหาเรื่องไฟหรืออ่างล้างจานตันพอดีดิฉันสอนการงานนะคะ พอบอกพี่ ทั้งสองเนี่ยเขาก็จะรีบมาช่วยแก้ไขให้ทันทีนะคะเขาเป็นคนที่น่ารักและดีมาก ในโอกาสเกษียณอายุราชการทั้ง 4 ท่านในปีนี้ก็ขอให้ อยู่บ้านได้พักผ่อน ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้ง 4 คนค่ะ สวัสดีค่ะ
บัวพันธ์กับเจริญเป็นเพื่อนร่วมงานกันมา 36 ปีกว่าครับ เป็นคนรับผิดชอบสูง ทำงานได้ทุกอย่างทำเสร็จก็เก็บ อย่างรถเข็นเก้าอี้ในหอประชุมอย่างนี้ ก็ออกแบบใช้เอง เวลาเก็บเก้าอี้ไม่ต้องแบกไม่ต้องนั่น ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเครื่อง พัดลมอย่างอะไรในจำเริญก็ซ่อมให้ได้ติดตั้งซ่อมได้ ไฟเสียทั้งโรงเรียน จะซ่อมได้ ส่วนบัวพันธ์ก็เป็นหัวหน้างานโดยตำแหน่ง เมื่อสมัยคนอื่นเป็นแกก็ทำหน้าที่เป็น ผู้ช่วยหัวหน้า แต่ว่าทำหน้าที่เหมือนหัวหน้าจะกลับบ้านเย็น มาก่อนเพื่อนดูแลความสะอาดทำอันไหนไม่ดีบัวพันธ์ก็จะเก็บ แล้วก็ซ่อมบำรุงคู่กับจำเริญ
ในเส้นทางนะสาย61นะน้องๆในกลุ่มสาระ สุขศึกษาและพละศึกษาและแนะแนวก็ขอให้ พี่โชคดีนะครับ
โชคดีครับ พวกเราครูการงานอาชีพ ยินดีกับผู้เกษียณจะรักและคิดถึงตลอดไปครับ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณครูทั้งสองท่าน และนักการนะครับ ในวันเกษียณอายุราชการขอให้ท่านมีความสุขนะครับ
เรายินดีที่พี่เกษียณอย่าลืมโรงเรียนอย่าลืมเรานะคะ เรือท่านถึงฝั่งแล้วขอให้โชคดีนะคะบ๊ายบาย
ด้วยรักและผูกพันจากใจชาววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีความสุขมากนะคะโอเมโต ซาลาเยโย ใจเจีย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
วัยเกษียณ รักนะ
พวกเราคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ขออวยพรให้ คุณครูและคณะนักการ มีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน และพวกเราจะรักและคิดถึงตลอดไป
เมื่อพูดถึงชื่อคุณครูลักขณาหรือที่ผมชอบเรียกว่าคุณครูแอลสำหรับสิ่งแรกที่ผมนึกถึงคุณครูเลยก็คือการเรียนต่อครับเพราะคุณครูสอนในวิชาแนะแนวนักเรียนทุกคนจะได้รับโอกาสไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกับนักเรียนมากซึ่งเป็นสิ่งที่คุณครูแอล เลือกที่จะทำแล้วก็สร้างสรรค์ลูกศิษย์ขึ้นมาได้หลากหลายอาชีพหลากหลายสาขา
ครูตุ้ยสำหรับผมนะครับครูตุ้ยเป็นคนที่ friendly ครับง่ายๆเป็นกันเองพร้อมที่จะช่วยเหลือลูกศิษย์อยู่เสมอนะครับผมอยากจะบอกว่าผมรักครูตุ้ยครับผมก็พร้อมที่จะช่วยเหลือครูตุ้ยอยู่เสมอเหมือนกันครับ คุณครูเกษียณแล้วเนาะก็ขอให้คุณครูใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่าง happy นะครับ ไม่เจ็บไม่จนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปสิ้นกาลนานเทอญนะครับ
ถ้านึกถึงครูตุ้ยนะคะ ก็จะนึกถึง รอยยิ้มค่ะ แล้วก็เสียงหัวเราะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่อยู่กับครูตุ้ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่า มีความสุข มีรอยยิ้ม มีความสบายใจ เป็นตัวของตัวเองได้โดยที่ ไม่รู้สึกผิดอะไร ครูตุ้ยเป็นเหมือน คนที่คอยให้กำลังใจแต่ ไม่พูดอะไรเยอะค่ะ อยู่ข้างๆเราถึงเราจะเป็นคนยังไง จะน่ารักหรือไม่น่ารักครูตุ้ยก็จะ support อยู่เสมอค่ะ
ถ้าจะให้พูดถึงครูตุ้ยนะครับ ก็จะนึกถึงความเป็นกันเอง นึกถึงความที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยู่ด้วยแล้วไม่ต้องคิดอะไร ครูตุ้ยเคยพูดคำหนึ่งนะครับว่า ตลอดชีวิตของการเป็นครูที่ผ่านมา ฉันไม่เคยต้องการอะไรจากลูกศิษย์เลย ฉันแค่อยากให้เขาเป็นคนดี ถึงฉันจะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยสวยงามเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่ฉันก็อยากให้พวกเธอเป็นคนดี อะไรที่เป็นของนักเรียน ฉันทำให้นักเรียนทั้งหมด พอเราได้ฟังคำนั้น เราก็จุกอยู่ในใจว่า เออว่ะ ที่ผ่านมาแกไม่เคยต้องการอะไรจากพวกเราเลย และมันก็เป็นแบบนั้นมาโดยตลอด กับบางเรื่องนะครับ บางคนเขาอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขา มันไม่ใช่ธุระอะไรที่เขาจะต้องมายุ่งนะครับ แต่ว่า ครูก็ทำให้เห็นมาโดยตลอดว่า เขาพยายามที่จะประคับประคองเรา พยายามตบเรากลับมาให้อยู่ในกรอบในรูปในรอยที่เราควรจะเป็น
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน พอ เธอ
สำหรับผมนะครับ ผมขอเป็นตัวแทนนะครับ นักเรียนทุกคนไม่ว่าจะจบการศึกษาไปแล้วนะครับ หรือว่าที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ อวยพรให้กับผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขกับบั้นปลายชีวิตใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ ชีวิตเราเราทำเพื่อคนอื่นมามากพอแล้ว หลังจากนี้ก็ขอให้ใช้ชีวิตบั้นปลายให้มีความสุข มีความสุขกับวัยเกษียณอายุราชการนะครับขอให้ครูจำไว้นะครับว่าคำพูดคำสอนทุกคำที่ครูได้กลั่นออกมาจากใจ ลูกศิษย์ทุกคนรับรู้ได้ แล้วก็จำอยู่ในใจเสมอครับ
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ